สวัสดีครับ แนะนำแนวทางการจูนคลื่นวิทยุจากญี่ปุ่นนะครับ ให้มารับคลื่นของประเทศไทยเรานะครับ ด้านบนเราอยู่กับ Sansui ที หกสิบ นะครับ ซึ่งรับคลื่น แปดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนด้านล่างเองนะครับ เป็นยี่ห้อ Sansui เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่น ที สามพัน นะครับ ซึ่งหน้าตาคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเรียงอุปกรณ์นะครับ หรือการเชื่อมต่อสายต่างๆนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ มีแตกต่างกันก็คือไฟที่เข้ามาของ ที หกสิบ เนี่ยเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ และก็ ที สามพัน นะครับเป็น หนึ่งร้อยสิบ แค่นั้นเองนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับแค่ ห้าหก ตัวนะครับที่ไม่เหมือนกันคือค่าต่างกันนะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะนำอุปกรณ์ ห้าหก ตัวที่ว่านะครับ capacitor นะครับมาเปลี่ยนตัว ที สามพัน นะครับซึ่งเป็นคลื่นของวิทยุญี่ปุ่นนะครับก็จะสามารถรับคลื่นวิทยุของประเทศไทย แปดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยแปด ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมว่าอุปกรณ์ตัวไหนบ้างที่แตกต่างกันนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เทียบความแตกต่างของตัวเก็บประจุในวงจร front end นะครับ ครับค่าความจุของ สี่สิบสี่ นะครับ คลื่น เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ มีค่าความจุที่ สิบห้า พิโก้นะครับ คลื่น หนึ่งร้อยแปด มีค่า ยี่สิบ พิโก้นะครับ สี่สิบเจ็ด เองนะครับ คลื่น เก้าสิบ มีค่า ยี่สิบเจ็ด พิโก้นะครับ ส่วนคลื่น หนึ่งร้อยแปด นะครับ มีค่าความจุที่ สิบ พิโก้นะครับ สี่ศูนย์ห้า นะครับ ค่าความจุ เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ ยี่สิบสอง พิโก้นะครับ หนึ่งร้อยแปด นี่มี สิบห้า พิโก้นะครับ สี่ศูนย์หนึ่ง เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ มีค่า สิบห้า พิโก้ ส่วน หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์ นะครับ มีค่า สิบสอง พิโก้นะครับ สี่ศูนย์สี่ คลื่น เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ นะครับ มีค่า แปด พิโก้นะครับ ส่วนคลื่น หนึ่งร้อยแปด เองมีค่า เก้า พิโก้นะครับ ในส่วนของ ซี หก เองเนี่ย เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ นะครับ ใส่ แปด พิโก้ไปนะครับ ส่วน หนึ่งร้อยแปด นะครับ ไม่ได้ใส่ค่าอะไรไว้เลยนะครับ เรามาดู แอล ศูนย์สี่ กันนะครับ แอล ศูนย์สี่ นะครับ คลื่น เก้าสิบ มีจำนวนประมาณ ห้า รอบนะครับ ส่วนคลื่น หนึ่งร้อยแปด มีแค่ สาม รอบเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมครับ สวัสดีครับ